สวัสดีครับ ยามเช้านะครับ
ยามเช้าครับ
Jord Seaman นะครับ
วันนี้มาโผล่ชุมพร
โอ้ เถียงเถียงอันนี้เถียงหน่อย มานะจอร์ดยัง ยังเงียบอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเครื่องดีเซลนะครับ
ยังยัง
อาจจะมีไซส์นะตักวิ่ง โอ้ตักยืนข้างนะจอร์ดนี่ ได้เลยอ่ะ ดูเป็นแบบว่า ไอ้หนุ่มผมยาวอ่ะแนวเดียวกัน
อ้าว
เผ่าเดียวกันน่ะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ได้เลยเนี่ย จอร์ดนี่ผม ดูแกตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ผมก็ตกปลา
โอ้เคย
เอ้าอังเกยใหญ่ โอ้โห ไอโลก็นึกว่าอินทรีอังเกยนะครับ นี
เดี๋ยว่เดี๋ยว
วิ่งสาย
นี่ฮะ
เคยจ้า
อังเกยนะครับนะจอร์ดนะครับอ้าวเดี๋ยวภาพนิ่งหน่อย
อ่ะ
ดูภาพนิ่งหน่อย ผมอินทรีเมื่อกี้นะ
อันนี้ไม่น่าอินทรี
นี่นะจอร์ดนะครับวิ่งยาวๆเลยนะฮะ
เออยาวไปสามรอบห้ารอบแล้ว
มาแล้วตักมาแล้ว ตามมาแล้ว
มีก๊อกสอง
อืม
โอ้ยมีไซส์
อินทรีครับ อือหือ มาจอดนะครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ มาต้นขยับขาออกแล้วขึ้นมาข้างบนก่อน ตั้งตั้งข้างหน้าให้ได้อ่าโอ้ยสีใหญ่นะครับ
ได้จะได้ไซส์นี้จะได้
มาแล้ว มาจอดนะครับเดี๋ยวภาพนิ่งกันนะครับ ไหลโดนนะครับ
นี่
นาจอร์ดนะครับนาปิชานะครับนี่ครับสามไม้เลยครับ
มันโดนตอนที่คาบลงนะครับ ไสตู
นาปิชากับเหยื่อไข่จินนะครับ
โอ้โห
นี่ฮะ
อันนี้เอาตอนคาบเลยนะเนี่ยตกใจเลย
มากับนาตะนะครับ เหยื่อไข่จินนะครับเหยื่อจิกไข่จินนะครับ
เลียวจิน
เออเลียวจินเอ้าเรียกผิด
เลียวจินเลียวจิน
เหยื่อจิกเลียวจินพี่มันตัวเดียวกันเปล่าวะ
ฮะตัวเดียวกับผมเหรอ
เลียวจินนะครับกัดดีจริงๆครับ
เออของผมไม่รู้วิ่งมึงวิ่งหรือเปล่าล่ะ
แน่นอนครับ
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ขึ้นมาเร็วๆดิ ผมก็กัดไม่หลุด
สองคนนะครับนี่นะจอร์ดนะครับ
อ่า
นะจอร์ด Seaman ยอชนะครับ
มากับไตตูครับผมตามไตตูมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน
โอ้โหเดี๋ยวนะผมมาเด็กอะนะแต่นะจอร์ดลุงผมแล้ว
อ๋อ โอ้ยน้ำหนักดีไตตู
มา นี่ฮะสามไม้ติดนะครับ เอ้าเดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ น้องตั๊กคนเดียวน่าจะไม่ทันเดี๋ยวผมเตรียมตะขอก่อน นี่ฮะ นาจอร์ Seaman ครับลูกเล่นแกเยอะนะฮะ คาบตอนลงเลยนะครับตัวนี้ขยับเลือดออกซ้ายหน่อยนะครับเดี๋ยวเข้าซังแล้ว นาจอร์ Seaman กับเหยื่อโซโซลัวสีดำนะครับ
เพิ่งโชว์เสียง
อย่าโชว์นานนะครับเดี๋ยวปลาเข้าซังนะครับ
อ่ะไปไหนให้นี่
นี่ ใช้เรือซังนะครับนะพิชา
ใส่ก็ชอบแกล้งนะปีชา
ไม่ใช่ก็ลอย
หันท้ายเรือเข้าหาทั้งตลอดเลย
ลอยลอยเบียดซังหน่อย
ภาพตอนลง
มาจอสนะครับ
มาแล้วครับ
มาแล้ว ตัวนี้คาบตอนเหยื่อลงเลยนะครับเหยื่อโรยลงไปคาบวิ่งเลย เป็นโลโซลัวหลังดำนะครับ
โอ้มีเพื่อนมาด้วยเนาะ
อืมหิว